ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
แฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ อีกฉบับหนึ่งที่แฟนถามกันมาในรายการของเราเนี่ยนะครับ ท่านที่ใช้ชื่อว่า เอส เอ็ม แอล P P O O เนี่ยนะฮะผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ท่านบอกว่าปลูกโหระพากระเพราไว้ ปลายกิ่ง ยอดหงิกงอ เกาะเป็นกระจุก พอใบใหญ่ขึ้น ใบย่น เป็นคลื่น ไม่กล้าเอาไปทาน รบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำค่ะ อีกอย่าง บางใบ มีทางยาว ขดไปมาสีขาวๆค่ะ นะผมได้ดูภาพแล้วนะครับ นะอันนี้ก็ได้ถามมาอย่างนี้นะครับทีมงานผมได้ตอบไปในเบื้องต้นแล้วนะครับคราวนี้ก็จะ เรียนให้ทราบว่า โหระพากับกระเพราของท่านเป็นอะไรนะฮะ คืออย่างนี้ครับ ไอตอนที่มันแตกยอดอ่อนมาเนี่ย ที่เราเห็นว่า ปลายกิ่งยอดมันหงิกหงิกงองอเกาะกันเป็นกระจุกนะ ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเราพลิกดูใต้ใบแต่ตอนใบมันยังเล็กเราก็ดูลำบากนะฮะ มันจะมีแมลงชนิดหนึ่งครับ เขาเรียกว่าเพลี้ยอ่อน เพลี้ยอ่อนนั้นถือว่าเป็นแมลงศัตรูพื้นฐานที่ เรียกว่า ระบาดโดยทั่วไปในเกือบจะทุกพืชอยู่แล้ว แต่ถ้าอย่างกะเพราโหระพาเนี่ยมันชอบเลย ทีนี้ไอ้ใบที่หงิกเป็นคลื่นตอนเล็กๆเนี่ย ในขณะที่มันยังเจริญเติบโตได้พอใบใหญ่ออกมาเนี่ยใบมันก็จะหงิก เป็นคลื่นเหมือนเดิม นะครับ ถามว่า อย่างนี้ ที่ท่านบอกไม่กล้าเอาไปทานทานได้ครับ ทานได้ นะท่านก็เพียงแต่เอาเด็ดยอดเด็ดใบที่เป็นอย่างที่ว่าเนี่ย แล้วก็เอาไปแช่น้ำ นะแช่น้ำ แล้วก็ล้างให้สะอาด เท่านั้นเอง นะเพลี้ยมันก็จะไปจมน้ำตาย นะครับแล้วมันก็จะหลุดแล้วก็ล้างมันก็หลุดออกมานะฮะหลังจากนั้นก็เหลือแต่ใบ เราก็เอาไป กินอยู่ได้ตามปกติทุกอย่าง เพียงแต่ว่า ข้อเสียก็คือว่า ถ้าเรียกว่าคุณปูแล้วกันนะ ถ้าคุณปู จะเอาไปขายเนี่ยอย่างเนี้ยขายไม่ได้ นะฮะขายไม่ได้ครับเพราะว่ามัน ไม่สวย คนเขาก็ไม่ซื้อแล้วเราก็ต้องใช้วิธีเด็ดทิ้งแต่ใช้กินอยู่ได้ เรื่องนี้เลยขออนุญาตคุยให้ฟังเพิ่มเติมไปสักหน่อยว่า กรณีของ พืช นะที่เราปลูกกันเป็นส่วนใหญ่เวลาเนี้ย นะครับ เวลามันเป็นโรค โรคพืชเข้ารบกวนเป็นใบจุดใบไหม้เป็นแผลเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ย จะมีคนวิตกกังวลว่า กินแล้วมันจะเป็นอะไรไหม คำตอบก็คือว่าไม่เป็นครับ นะอย่างกรณีของ ใบชะพลู ใบเหลืองๆเขียวๆเป็นจ้ำๆนะไม่ได้เกิดจากการขาดธาตุอาหารแต่เกิดจากไวรัสเนี่ยเราก็เอาใบชะพลูห่อกระเมี่ยงคำก็กินกันมาเยอะแล้วมันก็ไม่เป็นไร ไม่เกิดโรคกับมนุษย์นะ ในทางโรคพืชไอ้ที่จะเป็นปัญหากับมนุษย์นี่ ก็เห็นจะมีกรณีของ เชื้อ Aspergillus flavus ซึ่งเป็นเชื้อราที่เป็นสาเหตุ ที่ไปก่อให้เกิด สารพิษอะฟลาท็อกซิน อันนั้นละมีปัญหา นะฮะที่ต่อต่อเนื่องไปยังห่วงโซ่อาหารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ากรณีที่คุณปูปลูกไม่เยอะ คุณปูก็แค่เด็ดใบ นะออกเสีย แล้วใส่ปุ๋ย นะฮะเอาสูตรยี่สิบ สิบ สิบใส่เข้าไปนะพอใส่ไปปุ๊บ อ่าแล้วก็ มีเฟสติลอนคอมบิฉีดพ่นด้วยก็ได้ นะมันก็จะแตกใบใหม่ ออกมาเป็นปกติ ทีนี้ถ้าไม่อยากใช้สารป้องกันกำจัดแมลงในกลุ่มสารเคมีเราก็ใช้สารอินทรีย์ อย่างพวก พรีแอม เนี่ยในการป้องกันกำจัดนะแมลงหวี่ขาวเพลี้ยแป้งเพลี้ยต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ ใช้ พรีแอม ในกรณีท่านปลูกพืชในบ้านเนี่ยนะก็ใช้พรีแอมกัน นะครับ แต่ว่า ถ้าเผื่อว่า ใช้มือเนี่ย นะ บีบบี้ นะที่หลังใบก็ได้ในกรณีที่ยังเป็นไม่เยอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันแตกใบใหม่ง่ายเราก็ใช้วิธีเด็ดออกมาเลยหลังจากนั้นจะไม่ค่อยให้เป็นก็เราก็รดน้ำ ให้ชุ่ม แล้วเราปลูกไม่เยอะการระบายอากาศมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ผมขออนุญาตพูดเผื่อไปหน่อยเพราะว่า เมื่อไม่ไม่กี่วันมานี้ก็ พูดในรายการช่องเก้า นะอสมทเหมือนกันนะครับคืออะไรครับ ก็คือว่าผมก็ไปเจอแปลงปลูกโหระพา นะแต่วันนั้นเสียดายไปไม่เจอเจ้าของแปลง ปรากฏว่าใบข้างบนมันเหลืองครับ แต่ว่าถ้าพลิกดูใต้ใบจะเห็นเชื้อราอยู่ ไอ้นั่นน่ะ ถ้าใครปลูกโหระพา นะแล้วก็ปลูกค่อนข้างจะแน่นทึบ ในระยะฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเยอะเลยครับ อันนั้นเขาเรียกว่าโรคราน้ำค้าง นะฮะอย่างนี้สารป้องกันกำจัดเราก็ใช้สารที่ชื่อว่าพวกไตรเบรสบู นะหรือจะเป็นอะโครแบทนะครับเอาไปอันนี้ก็เป็นสารที่ใช้กับราในกลุ่มนี้ แล้วผมก็เห็นว่าในแปลงนั้น เกิดโรคเหี่ยว แต่เหี่ยวแล้วใบไม่เหลือง ผมกำลังสงสัยว่าเป็นแบคทีเรีย เพียงที่พบ โหระพามันเหี่ยว ก็ควรจะถอนต้นนั้น ออกมาเลยนะครับ อย่าปล่อยให้มันอยู่ในแปลงมันจะแพร่ระบาดต่อไป นะครับส่วนใบที่เหี่ยวนั้นนะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ที่มันเหี่ยวเพราะว่า ท่อน้ำเลี้ยงมันถูกอุดตัน นะฮะแล้วก็พยายามเก็บออกครับ นะและ ถ้าปลูกในแปลงแล้วเริ่มมีอาการอย่างนี้เยอะ ขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอาการเหี่ยวนะครับ ท่านก็ควรจะ เปลี่ยนพืชปลูก นะฮะเลิกปลูกโหระพาสักระยะ แล้วไปเอาพืชผักกินใบ อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็น พืชต่างตระกูลกันนะเอามาปลูก แต่ว่าก่อนปลูกให้ขุดดินตากดินไถดิน แล้วใช้แสงแดด ที่แผดกล้าแผดเผา ฆ่าเชื้อ นะครับ และถ้าเผื่อว่า ไปหาเชื้อไตรโคเดอร์มาได้ เราก็ไปเอาเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ มาขยายในกองปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่ผสมไปในดิน นะฮะอันนี้ก็จะช่วยคุ้มครองป้องกัน แล้วก็จัดระบบระบายน้ำในการปลูกให้ดี นะครับอ่ะอันนี้ก็ จากคุณปูถามมาเรื่องปลูกโหระพาในบ้าน นะผมก็เลยไปถึงโหระพาที่ผมไปสำรวจตรวจแปลง คือที่บ้วนบางมาไม่มีใครมาแต่งตั้งไม่ได้เป็นผู้ตรวจกระทรวงอะไรแล้วครับ ผมว่างเมื่อไรผมก็ขับรถ ออกไปดูแปลงพืชผลต่างๆแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบพระคุณแฟนๆรายการทุกท่านนะครับที่กรุณาให้เกียรติติดตามรับฟังท่านจะติดต่อกับผมใช้จดหมาย ส่งมาตู้ปนสิบสอง กำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ และ ถ้าไลน์ ก็ แอทไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ คำถามจะนำไปตอบทาง โทรทัศน์ช่องเก้า วันเสาร์อาทิตย์ตีห้าครึ่ง นะฮะทาง Facebook จันทร์พุธศุกร์ นะครับซึ่งก็จะนำไปออก YouTube ต่อไปนะครับแล้วก็ทางคลิปเสียง นะฮะทางบ้วน Channel นะ บี ยู เอ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล เนี่ยนะครับท่านก็ติดตาม รับฟังคำตอบของท่านกันได้นะฮะที่ต้องแยกไปหลายส่วนเพราะว่าบางที่เราตอบได้สั้นๆตอบสั้นแต่ถ้าอย่างทางคลิปเสียงเนี่ย นะฮะ ที่ผมต้อง ขอร้องให้ทาง ผู้สนับสนุนว่า ยังไงให้เก็บไว้เพราะว่า มันเป็นช่องทางที่เราจะอธิบายได้ยาวๆแต่เดี๋ยวนี้ในคลิปเสียงนี้เราตัด ไอ้ที่คุยสัพเพเหระออกหมดแต่เดิมเนี่ยเราไปเอารูปแบบการจัดแบบ เอ เอ็ม มาใช้ นะส่วนเรื่องคุยกันเรื่องสัพเพเหระสนุกสนานเฮฮาเดี๋ยวผมจะเปิดรายการใหม่ให้ท่านไปฟังโดยเฉพาะนะตรงนี้ก็ว่ากันแบบเนื้อหาล้วนๆกันไปเลยนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร